สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นพลังงานพิเศษแหละใครที่โสดก็เออมาส่องดูคลิปนี้ได้นะคะหรือว่าบางคนอ่ะคุณแบบโสดมั่งไม่โสดมั่งหรือปิดปิดเปิดเปิดก็มาส่องดูรับพลังงานบวกกับไข่ได้นะคะมาได้เลยรับแบบว่า รับ รับทุกคนต้อนรับทุกคน นะคะต้องการให้ทุกคนมีพลังงานบวกก็คือต้องการที่จะมาส่งพลังงานบวกกับทุกคนอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ทีนี้ตรงนี้มาดูกันต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปเป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะเปิดใจให้กว้างๆ ไข่ไม่ได้ดูเจาะให้ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะในคลิปในคลิปแต่ละคลิปในช่องเป็นการดูแรนดอมเพราะฉะนั้น มารับ energy บวกๆมาดูอะไรที่เป็นบันเทิงได้ตรงนี้แล้วก็มาดูก็เป็น guideline ได้แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครที่ต้องการจะดูส่วนตัวทักมาจองคิวดูส่วนตัวได้เพราะว่าตอนนี้คิวเข้ามาจะเป็นช่วงแบบใกล้ช่วงกลางเดือนของมกรานะคะทีนี้มาดูกัน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้มาส่องกันดูซิว่าอันนี้ก็จะเป็นเซตของคริสต์มาสนะคะคือพลังเนี่ยดูดิเอาต้นคริสต์มาสมาให้แล้วเห็นไหม แล้วก็ไข่ก็แบบตัดผมด้วยนะคะตัดผมเพราะว่าอืมรู้สึกว่าผมยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวแบบเลี้ยงใหม่ ทีนี้มาดูกัน เล็บก็ถอยมาใหม่ด้วยเป็นซานต้าดูแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะเล็บมาถอยถอยมาใหม่เพื่อเพื่อคริสต์มาส เอาพลังงานบวกมาให้มากๆเลย โอเคทีนี้มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้ เอ่อ energy นี้คือคนโสดนะคะที่มาดูคลิปนี้พลังงานของคุณในช่วงคริสต์มาสจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ ดูซิคนโสดในช่วงคริสต์มาสจะมีรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่นะคะ ดูซิว่าคนโสดตรงนี้จะมีรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่ในช่วงคริสต์มาส มาดูกัน คริสต์มาสนี้พลังงานดีๆอะไรมามาถึงพวกคุณบ้างนะคะสำหรับคนโสด พลังงานตรงนี้พอเป็นคนโสดปุ๊บไพ่แบบนี้ขึ้นมาทันที Finance and Career บางคนเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นคนโสดอะ บางครั้งอะเรื่องอื่นๆอะมันอาจจะเด่นมากกว่าความรักก็ได้บางคนตรงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบเออเรื่อง Finance หรือเรื่อง issue บางอย่างที่แบบเป็น factor สำคัญที่เป็นเรื่องเงินเรื่องงานมาความแบบความเด่นความแบบ พลังงานของเรื่องราวเหล่านี้มันแบบมากกว่า energy ของความรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงแบบนี้ แล้วบางคนตรงนี้เนี่ย คนโสดบางท่านอาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้ที่คุณจะต้องเหมือนแบบโฟกัส หรือเป็นปัจจัยสำคัญบางอย่างที่เด่นมากกว่าความรักนะคะได้ ทีนี้บางคนตรงนี้ มี romantic feeling ใครจะบอกว่าบางคนตรงนี้คนโสดเป็นพลังงานของการที่คุณมีความรู้สึกของการอยากมีความรักโรแมนติกที่ดี เป็นความรู้สึก feeling ที่มีความ romance อยู่ตรงนี้ที่อยากจะมีรักที่ดีที่รอคอยหรือว่าเป็นความรักที่แบบอาจจะมีช่วงเวลาจังหวะที่ดีที่มีรักเข้ามา ซึ่งมีใครตรงนี้ที่มีการรออยู่ตรงนี้ได้อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ตรงนี้ที่งานเงินก็แบบต้องโฟกัส แล้วก็เป็นเรื่องที่เรื่องเหล่านี้เด่นมาก่อนความรักเช่นเดียวกันสำหรับบางคนตรงนี้นะคะสำหรับบางคนตรงนี้ ทีนี้ มาดูไพ่รวมกันสิว่า ไพ่รวมในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่รวมในวันนี้ ของเอ่อเซตนี้นะคะ คนโสดตรงนี้ มาดูนะคะ คนโสดในช่วงคริสต์มาสมีพลังงานดีๆอะไรเข้ามาหาคุณบ้าง มีรักดีๆเข้ามาหาคุณไหม ในพลังงานของคริสต์มาสนี้สำหรับคนโสด ดูหน่อย นี่คือแรนดอมนะคะ คนโสดมีรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่ ในช่วงคริสต์มาส ว้าว ว้าว คนโสดมีรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่ในช่วงคริสต์มาสนี้ โอเค โอเค คนโสดนะคะ มีความรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่ ในช่วงคริสต์มาส คนโสดมีความรักดีๆเข้ามาหาคุณหรือไม่ในช่วงคริสต์มาส โอเค ขอไพ่อีก ว้าว โอเค อืม โอเคค่ะ คืออย่างนี้ พลังงานตรงนี้นะคะ มันจะมีคนโสดบางท่านที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่เหมือนกับตัวคุณตรงนี้ คุณอาจจะเป็นธาตุไฟได้ หรืออีกในหนึ่ง คนที่คุณนึกถึงเนี่ย หรือคนที่แบบว่าคุณเหมือนแบบว่า บางคนอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างกับใคร เพราะมันมีไพ่โรแมนติก มันมีไพ่โรแมนติกหรือ feeling ความรู้สึกโรแมนติก มัน มัน มันหมายถึงความรู้สึกที่เป็นความชอบความรัก ความเสน่หานั่นแหละ ซึ่งบางคนตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ เพราะมีไพ่รูปสิงโตขึ้นมา บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วอีกในหนึ่งตรงนี้บางคนอาจจะมีความชอบ หรือความรู้สึกแบบเสน่หาบางอย่างกับคนที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคนที่ดูดี คนที่แบบดูมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะ เป็นได้ เป็นได้ แล้วก็ตรงนี้คือเนี่ยไพ่ High Priestess ขึ้นด้วยเนี่ย ไพ่ใหญ่ บางคนคนโสด ความรักของคุณยังเป็นพลังงานที่แบบว่ามันยังมีบางอย่างที่มันยังซับซ้อนอยู่ยัง complicated คือ ยังเป็นอะไรบางอย่างที่มัน มันเหมือนคล้ายๆกับ ความไม่ชัดเจนความคลุมเครือได้สำหรับบางคนตรงนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้คือใครบางคนตรงนี้เนี่ยถ้ามีความชอบใครบางคนเนี่ย มันจะเป็นพลังงานของการแอบชอบด้วยสำหรับบางท่าน บางท่านมีพลังงานของการแอบชอบด้วยนะคะ ทีนี้ พลังงานไพ่นี้มีเด็กถือดาบด้วยบางคนเกี่ยวกับธาตุลมได้ เมเอ่อโทษธาตุลมเนี่ยคือเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ใครจะบอกว่าไพ่นี้ ถ้าเป็นคนโสดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโสดสนิทหรือเป็นโสดที่แบบว่าโสดเพราะใครกับ เขาเรียกว่าโสดเพราะคุณกับใครบางคนมีการแบบห่างหายกันไปอะไรแบบเนี้ยนี่ก็คือว่าโสด ทีนี้คือตรงนี้มันมีพลังงานการส่องกันค่ะ มันมีพลังงานการส่องกัน เพราะไพ่นี้คือไพ่เป็นพลังงานที่มีการส่องกันแฝงอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่นี้คือไพ่ของการส่องกันได้ด้วย หรือการที่ยังมีพลังของการที่ว่าใครบางคนตรงนี้ยัง ยังเหมือนคล้ายๆกับเป็นคนโสดที่อยากรู้หรืออยากส่องหรือว่าอยากเช็คหรือว่าอยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนบางคนที่อาจจะมีการเดินจากกันไปเพราะอะไร มันมีไพ่แปดถ้วยขึ้น เพราะฉะนั้น มันมีคนโสดตรงนี้ที่มีใครที่เดินจากในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนจากเขามาเองก็ได้ เพราะอะไรบางอย่างที่คุณไม่โอเค แต่ตรงนี้บางคนอาจจะเป็นพลังงานที่ใครบางคนเดินจากคุณไป ด้วยปัจจัยอะไรบางอย่าง แล้วก็พลังงานตรงนี้มีไพ่ judgment น่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีพลังงานของการที่มันมีคนโสดบางคนตรงนี้ที่อาจจะมีใครกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ อาจจะมีใครกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบจากกัน หรืออาจจะเป็นบางคนที่ว่า เขาเรียกว่ากลับมา โดยที่ว่ามันยังมีการส่อง ยังมีพลังงานบางอย่างที่ยังรู้สึกบางอย่าง หรือว่ายังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ มันมีพลังงานแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้ ไพ่มีสองสามไม้เท้าอ่ะ มันมีพลังงานการรอคอยนะคะ คนโสดกำลังรอคอยใครบางคนเข้ามาในชีวิตอยู่ แล้วก็บางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่บางคนคนโสดบางคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุยกับใครที่เป็นคนไกลๆก็คือรอรอการที่สามารถที่จะเหมือนแบบ พบปะกันได้หรือเจอกันได้จริงหรืออะไรแบบนี้ มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่แล้วก็ไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้อัศวินถือไม้เท้า บางคนเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนู อืม ธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ไพ่พลังงานตรงนี้มีไพ่ The Moon ด้วยนะคะ มีไพ่ The Moon ด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเนี่ยคือราศีมีน คุณหรือเขาคนนั้น คุณเองที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็นมีน หรือคนเหล่านั้นจะเป็นมีนก็ได้ แต่ในนึงคือ Moon เนี่ยมันหมายถึงแบบ Moon มันก็ High Priestess ด้วยอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกหรือความรักหรือสถานการณ์ของคนโสดบางคนที่แบบ เป็นพลังงานของคนโสดที่ยังรู้สึกว่านอยๆกับความรักหรือแบบยังรู้สึกยังรู้สึกแบบว่าเหมือนบางคนมีพลังงานปงๆด้วยนะคะ คนบางคนมีพลังงานของนอยๆหรือความปลงๆกับบางอย่างด้วยเพราะอะไรไพ่ต่อมาของคุณในเซตนี้อ่าขึ้นมาสองอันต่อกันเลยสิบไม้เท้าแล้วก็เก้าไม้เท้าค่ะ พลังงานตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ว่าคนบางคนที่มีความปลงกับพลังงานชีวิตรัก หรือบางคนที่มันคล้ายๆกับว่า ถ้าโสดมาหรือยังไม่เจอรักที่ไอ้นี่เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ บางทีบางคนแบบนานเกินไปนะ หรือบางทีบางคนแบบว่า ความรักมันมันแบบเป็นการรอคอยกะนานเกินไปหรือลุ่มลุ่มดอนดอนจังเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบว่าใช้คำว่าบางคนที่มีความอุปสรรคในความรักจนทำให้รู้สึกว่าแบบ
คือแล้วก็
คือค่อนข้างที่จะเหมือนปลงตกหรือปล่อยวางกับพลังงานของความรักกับอะไรบางอย่าง แต่มันมีจากที่ใครเห็นไพ่ตอบจากใบทั้งหมดเนี้ย คือมันอยู่ในกองไพ่ มันอยู่ในกองไพ่นะคะ ในกองไพ่ตรงเนี้ย The Star นี่คือราศีกุมหรือคนที่เป็นกุม คนของคุณเป็นกุมก็ได้ แต่อีกในนึงคือ The Star หมายถึงแบบ มันมีคนโสดตรงเนี้ยที่ตรงนี้คือบอกตรงๆว่ามีคนที่มีความหวังและและมีมีความรอคอยและหวังในความรักที่สวยงามอยู่ในหัวใจ คือมันมีอยู่แน่ๆ แล้วบางคนเป็นการที่ว่าเหมือนการขอพรน่ะ ขอพรอยากมีคู่รัก ขอพรอยากมีแฟนค่ะ ขอพรอยากสมหวังกับคนเนี้ย ขอพรจากที่แบบว่าให้คนคนนั้นที่เราแบบนึกถึงหรือภาวนาถึงแบบสามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะมันมีคนโสดตรงนี้ที่ทั้งโสดสนิทเลย กับเป็นโสดที่คุณแบบโสดเพราะคุณห่างแยกจากใครมาแล้วโสดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นไร มาให้กำลังใจกันมากๆ คือมันมีพลังงานเหล่านี้ที่แบบว่าบางคนยังเป็นการรอคอยอยู่ บางคนเหมือนคล้ายๆกับรอคอยการกลับเข้ามาในในพลังงานความรักของใครบางคน แล้วก็บางคนตรงนี้บอกเลยว่ายังมีพลังงานของความรู้สึกแบบ เป็นคนโสดที่ยังแบบปลงตกกับเรื่องของความรักอยู่ หรือนอยๆกับเรื่องของความรักอยู่ มันมีอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นทีนี้ Lover เขาต้องการจะมาบอกคนโสดในคลิปนี้ว่าอะไร คนโสดในคลิปนี้นะคะ คนโสดในคลิปนี้ไพ่ Lover เขาต้องการจะมาบอกกับคุณว่าอะไรต้องการจะมาบอกกับคุณว่าอะไรสำหรับคนโสดในคลิปนี้ โอเคนะ อย่างที่เห็น อย่างที่ไพ่ขึ้นเลย คืออย่างนี้นะคะ ไพ่ขึ้นคุณมีไพ่ power ไพ่พลังงานเป็นรูปข้างหลังนี้สวยด้วย power you instinctively know what is right for you and you have the power to say no or to walk away at any time. เรามีพลังงานที่สามารถที่จะปฏิเสธ หรือสามารถที่จะเดินจากกับสิ่งที่มันไม่ดีนะ หรือเซนส์ของคุณสามารถที่จะรู้ในสิ่งที่ว่าคุณรู้สึกได้ว่านี่คือใช่หรือไม่ใช่ หรือเซนส์ที่บอกคุณว่าเฮ้ยมันถูกต้องนะ หรือไม่ถูกต้องเพราะอะไร ไพ่นี้ตรงกับ energy นี้ค่ะ ไพ่นี้คือเป็น energy นี้เลย ดูนะ ไพ่นี้คือ energy เหล่านี้ค่ะ ที่เป็นพลังงานของไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยคือไพ่ลักษณะของ meaning คือ walk away นะคะ แล้วก็ไพ่พลังงานที่เป็น High Priestess รวมถึง The Moon เช่นเดียวกัน ใครจะบอกงี้ว่านี่คือไพ่ของ instinct หรือสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยชาวโสดคะ บางครั้งความรักเนี่ย มันจะมีบางอย่างให้คุณได้รู้ได้สัมผัสหรือมีเซนส์บางอย่างได้ ถ้าบางคนมีเซนส์เนี่ย ขอให้เชื่อเชื่อความรู้สึกหรือเชื่อเซนส์ของตัวเองด้วยนะ เพราะมันจะมีบางคนที่แบบว่าอย่างเช่น คนโสดบางคนตรงนี้ที่คุณรอคอยใครอยู่อ่ะ มันจะมีเซนส์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคนเหล่านั้นจะต้องกลับมาหาคุณน่ะ หรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่มันมีความรู้สึกว่ามันมันจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆอ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่โสดหรอกในอนาคตอะไรแบบเนี้ย แต่ตรงนี้คือบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้ขอให้คุณอ่ะมีพลังงานของสัญชาตญาณของพวกคุณที่คุณสามารถสัมผัสได้ ถ้าใครที่มีพลังงานอย่างนี้ เด่นชัดขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณมีพลังงานของการที่มี power บางอย่าง และตรงและตรงสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จะ lead คุณหรือนำพาคุณ พลังงานตรงนี้มี energy นี้ค่ะ ในกองไพ่ acceptance is the key to inner peace. At time we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. คือพลังงานตรงนี้คือเอาง่ายๆเลย ในเวลาบางเวลาเนี่ย ความรักที่ที่สำคัญเลย จุดหนึ่งคือการยอมรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคนโสดตรงเนี้ยใครจะให้กำลังใจคือ เรายอมรับและอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่หลายๆอย่างตรงนี้คือ มันทำให้คุณอะอยู่สบายใจหรืออยู่อย่างมีความสุข หรืออยู่อย่างที่ว่า อยู่อย่างเป็นกลางหรืออยู่อย่างปล่อยวางได้ ในขณะที่คุณน่ะ รอคอยความรักที่มันเป็นช่วงจังหวะที่สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าจังหวะ timing ที่ดีเพราะไพ่ตรงนี้มันยังมีพลังงานของการที่ว่ามันจะยังเป็นช่วงเวลาที่แบบมัน beyond our control บางทีมันอาจจะแบบเหนือการควบคุมนะ บางเรื่อง หรือบางเรื่องเป็นเวลาที่จะต้องยอมรับยอมรับกับบางอย่าง ถ้าเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่ายังรอคอยสถานการณ์ความรักอยู่ ไม่เป็นไร ยอมรับกับปัจจุบันแล้วก็เขาเรียกว่ามีความสุข มีความสุขจากภายในให้ได้ ในพลังงานตอนนี้ก่อนแค่นั้น นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูกันว่า Angel Answer ต้องการจะบอกอะไรกับคุณ พลังงานคนโสดในคลิปนี้นะคะ คนโสดคลิปนี้สำหรับช่วงคริสต์มาสมีอะไรที่จะเข้ามาหาคุณ มีอะไรที่จะสื่อถึงคุณ พลังงานในในช่วงคริสต์มาส พลังงานของคนโสดนะคะ มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ดูนะคะ พลังงานตรงนี้มี ask for help from others คือพลังงานของคนโสดตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่คุณจะต้องเหมือนแบบเออ เราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้โฟกัสแค่ที่ตัวเอง หรือไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวเอง หรือไม่ได้คิดว่าคุณมีแค่ตัวเองคนเดียว บางทีอาจจะมีสังคม มีเพื่อน หรือมีบุคคลอื่นๆค่ะ ที่เขาสามารถที่จะ support หรือช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของความรักได้ด้วย หรือการให้คำปรึกษา หรือการที่แบบว่าแนะนำหรือการอะไรบางอย่างตรงนี้ ที่สามารถที่จะเป็นพลังงานบวกๆดีๆให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้มีโอกาสบางอย่างอยู่ opportunity โอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก มันมีรออยู่ได้ แต่บางครั้งในพลังงาน at time we must accept things as they are ในปัจจุบันที่มันยังไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าจับต้องได้ เราแค่ยอมรับกับมัน แล้วปล่อยทุกอย่างเป็นไปตาม energy ที่ control ได้ หรือพลังงานที่เขาเรียกว่า energy บางอย่างมันจะมีพลังงานคล้ายๆกับคำว่า worth waiting for หรือการรอคอยที่แบบว่าคุ้มค่าบางอย่างรออยู่นะคะ มันมีการรอคอยแบบนั้นรออยู่ได้ ทีนี้ตรงนี้ มาดูกันว่าพลังงานข้อความเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานข้อความเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ ข้อความตรงนี้มาส่องกันสิว่า ข้อความเหล่านี้ขอดูหน่อยว่า ข้อความพลังงานของรักของพวกคุณที่จะเข้ามาเป็นรักในอนาคตของพวกคุณ มีพลังงานบวกๆข้อความอะไรให้กับพวกคุณบ้างมาดูสิ มาดูสิ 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 มาดูกันนะคะ มาดูกัน ว้าวฮ่าวว้าว ว้าว ว้าว ดูนะคะ พลังงานนี้คือ allow me in your world allow me in your world คืออะไร คือการที่บางคนตรงนี้ต้องการให้คุณน่ะ รับเขาเข้ามาอยู่ในโลก คือมันคล้ายๆกับว่าให้เราให้เขาเรียกว่าให้เราอ่ะเหมือนเปิดบางอย่างเพื่อให้เขาเหล่านั้นน่ะ เข้ามาในชีวิตคุณได้นะ แล้วคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเช่นเดียวกัน มีพลังงานแบบนี้ที่เฮ้ยมันมีข้อความตรงนี้ที่ต้องการจะสื่อให้กับคนโสดตรงนี้ค่ะ ขอให้อดทนรอจังหวะบางอย่างที่มันเป็น timing ที่ดี ดู we are mirroring each other มันคือพลังงานของการที่ใครบางคนตรงเนี้ยเขารอเจอคุณอยู่เหมือนกัน มันเป็นพลังงานของการสะท้อนหรือระลึกหรือ เขาเรียกว่าสื่อถึงกัน หรือมีพลังงานของการรอคอยอะไรบางอย่างถึงกัน เพราะพลังงานตรงนี้คือคนเหล่านั้นน่ะ บางทีคนเราอะค่ะ คุณรอใครบางคนอยู่ แต่คนเหล่านั้นน่ะ อีกมุมนึงอะ เขาก็กำลังตามหาหรือรอคุณอยู่เช่นเดียวกัน แต่บางทีคุณอาจจะแบบเป็นช่วงที่พวกคุณอาจจะยังไม่ได้ connect กัน หมายถึง connect ในลักษณะที่ว่าติดต่อกันได้ พูดคุยกันได้ เจอกันได้ สัมผัสกันได้ ใกล้ชิดกันได้ ฉะนั้นตรงนี้มันมีพลังงานที่แบบ เฮ้ย พลังงานบวกๆตรงนี้มีรอให้กับคนโสดตรงนี้อยู่ รอใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิต รอใครบางคนที่อยากเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้มีความหวังไว้แบบไพ่นี้นะคะ Make a wish ขอพรในช่วงคริสต์มาสนี้ ใครเอาพลังงานบวกมาให้แล้ว คนโสดเอาพลังงานบวกมาให้แล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ตรงนี้ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ทักมาและจองคิวมาดูด้วยกันได้นะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วติดตาม เอ่อ adventure หรือติดตาม energy ใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่ใครต้องการจะมาเสิร์ฟให้ทุกคนหลังจากนี้ รอติดตามนะคะ อยากให้ทุกคนไปผจญภัยร่วมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย รักมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ